สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพรดาดีล้อมนะคะ อายุ 51 ปีค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีอาชีพค้าขาย ก็เจตนาที่ดิฉันอยากมารายการไมค์ปลดหนี้นี่ก็คือว่าดิฉันมีหนี้ภาระหนี้สินมากค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้ ก็เลย ตั้งใจที่จะมาปลดหนี้ในรายการนี้ค่ะ เพราะว่าหนี้ที่เรา กู้มา ทำทุนค้าขายมันก็ค้าขายก็ค้าขายได้ค่ะ แต่ว่าตัวดิฉันเองไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้ เพราะว่ามันเกินกำลัง อยากจะปลดหนี้ให้หมด แล้วก็เราจะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง คือขายได้น้อยก็ใช้น้อย ขายได้มากเราก็จะพอได้มีเงินสะสมถ้าหมดหนี้แล้วค่ะ ก็เลยต้องการที่จะมาในจุดนี้ค่ะ ร้านของดิฉันเองจะอยู่ที่อำเภอห้วยราชนะคะ ชื่อร้านดาวรุ่งแจ่วฮอนค่ะ ลูกค้าก็มีประปรายก็บางวันก็เยอะบางวันก็น้อย ก็เป็นร้านประจำของอำเภอก็ขอบคุณทางอำเภอห้วยราชนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแต่ว่ามีภาระหนี้สินก็เลยปลดหนี้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้อง มารายการนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ดิฉันจะเป็นคนชอบร้องเพลงมาก แล้วทำอาหารก็จะร้องเพลงเป็นประจำค่ะ แต่ว่าก็เลยมานึกได้ว่าตัวเองมีความสามารถตรงนี้ก็อยากจะเอาบทเพลงแล้วก็เอาเสียงตัวเองมาปลดหนี้เพื่อจะได้ชีวิตครอบครัวจะได้มีความสุขในการที่หมดหนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยได้นอกจากมารายการไมค์ปลดหนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พร้อมหรือยังคะที่จะฟังเสียงของดิฉันค่ะ ต่อดิฉันจะร้องเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ คือศิลปินในดวงใจดิฉันชอบมากค่ะ ในบทเพลงดาวเรืองดาวโรยนะคะ เชิญฟังได้เลยค่ะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพรวพราว คำยันย่อเอออกันเกลียวกราว เออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเออเอยเรียกอีมา ดาวโร ครอบครัวดิฉันก็อยู่ด้วยกันแค่3คนนี้นะคะ ก็มีคุณแม่แล้วก็ มีลูกชายสุดที่รัก1คนแล้วก็ตัวดิฉันเองค่ะ แล้วแม่ก็จะมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานนะคะ ก็ต้องฉีดยาเช้าเย็น ตอนเช้าก็ต้องฉีดก่อนอาหาร ตอนเย็นก็ก่อนอาหาร หลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างก็ตอนเย็นก็จะต้องฉีดยาค่ะ ก็จะฉีดประจำ ก็ฉีดยาก็ ส่วนมากก็จะฉีดที่ท้องนะคะ ท้องก็ได้ แขนก็ได้นะคะ แล้วก็ ตรงขาตรงนี้ค่ะ แต่ปกติดิฉันจะฉีดตรงท้องเนี่ยค่ะ ก็ จะฉีดตรงนี้ประจำทุกวันเช้าเย็นนะคะ ก็ขอกำลังใจจากแฟนๆท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ทางรายการไมค์หมดหนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ